ธุรกิจโอนโตนเอ็นเต้นอุ่นตูนอ่านต้าน บ่มีว่างจักอันครับ ห้อย 100 เปอร์เซ็นต์ ยกเว้นแม่ค้าครับ โอ้ แม่ค้าก็ห้อยคือกัน โอนต้น
ลิ้นห้อยนั่งดูนั่งเฮิงหลาย
ลิ้นห้อย บ้านยังไงนี่
บ้านบึงขาม
ขึ้นเมืองหยัง
เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน
ขึ้นแขวงสาละวันอยู่เด้อครับ เมืองสาละวัน
สาละวัน
เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องขายเราครับ อีหยังเนี่ย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำตาล
กล้วยเหิม ไข่เป็ด ปลาแห้ง หนูขม หนูหวาย
หนูสิง
ขายยังไงหนูหวาย 40 พัน ถึกๆบ่ฮอดเดี๋ยวนี้
80 บาท 70 บาทนะ
หอยเลีย สิ้น
ควาย สิ้นงัว
สิ้นงัว สิ้นควาย อันในบักถั่ว บักสาลี่ต้ม บักขามแห้ง งูสิงสองโต เขียดจาวน้ำ เขียดโม่ เอาใส่น้ำ ว้าย
เขียดขี้คุยว่าครับ
เขียดหยังเกาะ
เขียดขี้คุย
เขียดขี้คุยหรือขี้โม่น่ะ เอาน้ำใส่น้ำ ปรอเปเรอยู่ มันบ่ตายน้ำบ่ เขียดน้อยบาดนี้ ถุงเท่าไหร่เขียดโม่
เขียดโม่ถุง 20 เขียดน้อยถุง 20
20 20 มือนี่บ่ 20 จังซี่บ่ <laughs> 20 กบก็ใส่น้ำ พอกบ เอ้า กบนา ปลาค่อใส่น้ำ เห็ดขี้กระเหลือนบ่นี่
เห็ดนาง โอ้ น่ะ หมากไข่หิน
เห็ดไข่หิน บักแตงบ่ใส่น้ำ บักส้ม สุดพุ้น โอนโตนเอ็นเตียน โอ้ มื้อนี้วันศีลพอดี เอ้า ปล่อยลูกหลานพญานาคสองตัวไปนี่ บ่ได้หยิบปากบ่ บ่หยิบปากหยิบหยัง เอามา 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 สองตัวเท่าใดเกาะ
สองตัว 160,000
แน่ ถือว่าตัวละ 60
ตัวหนึ่ง 60 ตัวหนึ่งตัวละแสน ตัวนี้
แน่ สองตัวเท่าใดเกาะ
160,000
160,000 ลดบ่ได้วะ
ได้กำไรในสองตัวได้ 10 พัน
สองตัว 10 พัน ไป ปล่อยก็ปล่อยไป โอนเงินมาเด้อ ผู้ใดสิสนับสนุนลูกหลานพญานาค มื้อนี้วันศีล ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ เอาบุญเอากุศลนำกันไป เออ คันมันบ่ซื้อไปปล่อย คันก็สิเอาไปซั่ว คืนชีวิตให้ลูกหลานพญานาค เพื่อเฮ็ดบุญไป บรรยากาศแลงๆ ครับ ตะเว็นค่ำค่อย บ้านเพิ่นเริ่มเข้าบ้านเข้าซอง พ่อใหญ่เฮาได้หยังบ่เต็มกระเป๋า
พ่อใหญ่มาแต่เลี้ยงงัว
พ่อเฒ่าได้หยังในกระเป๋า
ฮะ บ่มีหยัง เสื้องัว
บ่มีหยังไหน เฮ็ดเป็นตุง อีหยังอยู่ในกระเป๋า สมบัติอีหยัง
ผักกระโดน
งัวจักโต เขาขายตัวจักพันอย่างนี้ โตหนึ่งแพงกว่างัวตั้งปี
8,000 9,000 บาท
8,000 9,000นี่วะกระโดนน้อยนี่ 8-9,000 ผ่านไปผ่านมาเรื่อยอยู่ 160,000 บ่ ติดหนี้เด้อ
แต่ว่าเอาเงินมาก่อนที่นี่ก็ได้
เพิ่นก็มีหลายห่านอยู่เด้อครับ บ่าวนายสำรวจเรียบร้อย
ไข่
เออไข่นั่นละกลมๆแนวนี้ มันเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้ดอกคันบ่แม่นไข่
ไข่เจ้า ไข่เจ้าแบบนี้อยู่บ่
บ่ของข่อยเขียวกว่านี้ อันนี้ขาวๆนี่มันบ่คือของข่อยดอก ปลาแห้งเป็นตาแซ่บเด้อครับ แล้วขายยังไงบุนี่ สองตัวนี่บ่
แม่น
ป๊าดตัวราคาสูงอยู่เด้อ ล้นควัน เขียดหมูลอยน้ำคือกัน
ปลาคอ
ปลาคอ ไข่เป็ด
อันนี้ซื้อไปกินได้เลยบ่
ปลารุกหน้า หอยอ่อนโตนเอ็นเตียนครับ โอ้ย ธุรกิจหอยอีดีตัวนี้ มีสองสามห่านเด้อครับอยู่นี่
ตากอากาศได้บ่
ตากอากาศ หอยหอดบักโตน หอยหอดแม่ค้าได้ยิน แม่ค้ากับหอยอยู่อู่นั่น หอยเป็นหอยคือกัน มีหอดเห็ดขี้ตะไคร้ เห็ดขี้หินบ่เอิ้น
แม่น
เห็ดขี้หิน ซื้อเพิ่นมาบ่
แม่น ซื้อทุกอย่าง
เอาไว้ในน้ำในนี่มันทนก็บ่ใส่น้ำซะบ่ หรือจังใด
แล้วเอาซื้อจะไปซื้อ
จักนี่เฮาคือจังบ่ใส่น้ำกัน เมืองวาปีครับ ขึ้นสาละวัน ตลาดของขายครับ มีกะหล่ำคือบ้านเฮาเลยครับ กับบักแตงบักเขือ มีฮอดบักกล้วย ของขายตลาดเนี่ยมื้อแลงครับ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็พอแล้วแลงครับ มื้อนี้ตรงกับวันศีลแล้วก็เลขออกพร้อม ผู้หารายได้เสริมก็ขายเลขครับ ของขาย
ไก่ว่าบ่
บรรยากาศแนวอยู่แนวกินแลง บักไม้ก็มี ผ้ายาง ผ้ายาง ผ้าส้ม สบายดี มันบักโม่ บักโม่ มันมัน บักมัน บักโม่ บักม่วง บักแตง บักอือ บักกล้วย ลำไย มังคุด พุทรา
โฆษณา
แก้วมังกร
ขายดีเด้อ โฆษณาบ่ได้ขายดี บ่ได้เลย
เอาแม่ค้ายังคือสีผู้งามแต่
ฮะ
วัดเถอะ บักพริก บักเผ็ด หนังแห้ง ผักกะเรา ลวกเรียบร้อย สุก ไข่ กะหล่ำไร้เม็ด เต็ม
กะหล่ำได้เลย กะหล่ำไร้เม็ด
บ่มีเม็ดเด้ ตลาดเมืองวาปี ค่ำๆมืดๆครับ ผมขี่รถผ่านมา พอแล้วแลงอยู่บ้านเพิ่นก็ได้ เลิกการเลิกงานมาเพิ่นก็พากันมาจอก เอิ้นว่าจอกครับ หาแนวกินแลง ผมขี่รถผ่านมาครับ ผมสิไปเมืองคงเซโดน ไก่ย่างนาบง ไปกินเหล้าขาวเมืองคงให้มันเมา มีบุนี่ <laughs> ขี่ทะแลแท้แถดมาจากสาละวันหมดแล้วครับ กะว่าสิไปนอนเมืองคงครับ แวะตลาดนี่น้อยหนึ่ง มาพ้ออันผู้สาวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบนี่งามๆ นี่ โอ้ รุ่นใหญ่เด้ จังได๋มันมีรุ่นน้อยเด้ ขายบักไม้อยู่นี่ มากับบ่าวนายคือเก่าครับ ย่างแหลแหแหน ใกล้ตกน้ำขี้สีกแล้ว บัตรก็เติมแล้ววะ
เติมยังอยู่ ซื้อไว้ ซื้อมาเติม
ซื้อไว้
ก็อยากได้บัตรเติมใจเนี่ยบ่ได้ไหม
บ่มีดอก มีแต่เกิบ
แม่ค้าถืกใจ
มีแต่เกิบ
มีเท่านี้บ่ตลาด ส่วนหลายยามใดเขามีขายบุญบึนบัน คนซนเซียนซนเซียน
บ่มี
ขายของป่า ขายอันบาง ขายหนู
มีแต่แบบนี้
มีแต่แบบนี้
โอ้
มันสาร มีแต่แบบ
ธรรมดาเนี่ย
มีแต่ธรรมดา เอาตลาด บรรยากาศบ้านเพิ่นยามมื้อแลงครับ ถ่ายให้เบิ่ง บ่าวนายย่างเซินเลาะอยู่พุ่น มาเมีย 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 ปะ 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 เนี่ยตัว แรงๆ ครับ บ้านเพิ่นก็พอแวะหาซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่
ก็เป็นอีกบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่าโดนๆ เฮาได้มาเห็น โดนๆ เฮาได้มาพบ โดนๆ เฮามาพ้อก็ได้ถ่ายทอดให้เบิ่งกัน
เดี๋ยวรถเสียวด่ากันจักหน่อยนี่ มา ซื้องูมา งูสิงคือเก่า หลายคนก็ถาม บ่าวแม็กจะเป็นบ้าติ คือปล่อยแต่งูสิงแท้ บางเทื่อเห็นแล้วมันก็อีโตนนะครับ ผมบ่ได้ปล่อยเพิ่นธรรมดา ผมคืนชีวิตให้เพิ่น คันผมบ่ซื้อเพิ่นมา นั่นคือลงหม้อ เป็นต้มซั่ว เป็นผัดเผ็ด แต่ว่าเฮาคืนชีวิตให้เพิ่น นี่คือลูกหลานของพญานาคครับ ก็คืองู มันก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่บ่มีแขนมีขา บ่มีอีหยัง มีแค่ลำโตกับหัว สิ่งที่มันมีก็คือมีความรวดเร็ว มีการเคลื่อนไหว มีการเอาตัวรอดของมันนะครับ แต่มันก็ยังบ่รอดเป็นอาหารของมนุษย์ ปล่อยสองโตซื้อมาจากข้างทาง เพิ่นก็จะมักอยู่น้ำ กินกบกินเขียดครับ ก็เลยมาปล่อยใกล้ๆ น้ำสองโต บ่าวนายถือกล้องให้ ก็เลยว่าเอาไกลๆ ลาวจักหน่อย ลาวย้านนะ
อย่าได้ อย่าได้
อย่าได้แล้วปะ
อย่าเล่นได้ แน่ๆ ปล่อยลงไปข้างล่างติล่ะ อย่าเอาขึ้นเทิงติล่ะ
เออ มันบ่มาดอกน่า
บ่ มันก็บ่ฮู้แล้วเนาะ เอาลงไปล่างแล้ววะ
สองตัวเห็นบ่บ่าวนายนี่ ไปแล้วหุ่น สัตว์เข้าป่าไปแล้วหนึ่ง
อุ้ย จวดไปเลย
นี่นี่
อุ้ย
จวดเข้าป่าไปสอง
อุ้ย เข้าโกนเลย
มันก็ต้องหา
อุ้ย
หม่องลี้หม่องพักมัน
มันคือเหลียวเห็นไวแต่ว่าเข้าโกนเลย
ค่ำมืดในจักหน่อยนะครับ แต่ว่างูพวกนี้เป็นงูที่หากินกลางเว็นเด้ กลางคืนนี่เพิ่นสิขึ้นนอน นอนเฟือยนะ พอนอนเฟือยปุ๊บ คนก็จะไปดักไปยิงไปคล้องเอา แล้วก็มาขายอะนะ แต่ว่าก็ เฮาคืนชีวิตให้เพิ่นแล้วนั่นนะ ก็ถือว่าเป็นต่ออายุต่อชีวิตเฮาไป ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันเด้อ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดบุญอีหยังครับ ปลาก็ปล่อย งูก็ปล่อย ลางเทื่อพ้อหยังก็ปล่อยครับ ก็ซอยกันไปเล็กๆน้อยๆครับ รายได้ทั้งเบิดที่ได้จากพวกท่านเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาแน่ ขอบบุญขอบคุณได้หลาย ได้มาแล้วเฮาก็นี่แหละ เฮ็ดบุญให้เจ้าเด้อ ได้บุญนำกัน คนใดที่ซอยเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา กดแชร์ไปซะละ เฮ็ดซอยได้ส่ำใด เจ้ามีหน้าที่เฮ็ดซอยข้อยได้ส่ำใด ข้อยก็ปล่อยสัตว์ปล่อยนั่นปล่อยนี่ เฮ็ดบุญให้เจ้าคือกัน ถือว่าเฮาแชร์กัน แชร์กันนะครับ มันคืออะไรแม่เฒ่า อิหยังเขาเอิ้นชื่อว่า
ตัวนี้เหรอ
ดอย
นี่ผักอีคู
ผักอีทู
ผักอีคู
ผักอีคู
เออ เออ
เอาไปเฮ็ดพิสังกิน
เอาเฮ็ดแกงหั่นติ เฮ็ดอีสัง
มันคือกันกับต้นหอมบ่
โอ้ ก็แซ่บหั่นแหละตัวนี้
แซ่บ
ฮะ
แม่เฒ่าเรามาขาย แม่เฒ่าจักปี
78
78 70 70 80 ปี หรือ 78 ปี
70 70
70 ปี โอ้ ขายอยู่นี่ตลอดบ่ ขายอยู่นี่ตลอดบ่
เออ เออ
เพิ่นมาขายผักอีทู ขายจังใดนี่ ขายจุกเท่าใด
จุก 10
10 บักแตงถุงเท่าใด
แตง 20
20 ผัก 10 มากับบ่าวนาย บ่ทันสวงไข่อีลงโปงเปง
เจ้าซอยเห็นบ่เห็นเจ้าสิซอย
เชื่อเจ้ากินเด้อ
บักข้าวโพดกี เดี๋ยวเฮาโง่มาซื้อซอย แม่เฒ่าใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่เด้อ เออ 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 ตลาดน้อยๆ แคมทางเคยแวะ มากับบ่าวนายครับ
เด้อ เอ้า สาลีเด้อ
สาลี
สาลี
สิปล่อยเราขายบักสาลีอยู่นี่แหละ บักเกี้ยง บักสู้สาลี ผักกาดดอก ของแปลก มันคืออะไรบุ อีหยังเนี่ย
ในห้วยในห้องก็มี
ดอกหยังก่อแม่ เอาไปเฮ็ดพิสังกิน
ลวกกินกับป่น
กับป่น
รสชาติเด้
แซ่บ
หวานๆ ขมๆ
แม่นบ่ โอ้ย บ่มีเลยนี่ บ้านเฮาบ่เคยเห็น
เฮาเคยเห็นบ่
บ่
ผักปาก
ลองสิ
น้ำเผิ้งข้าวโพด บักสาลี บ้านเพิ่นเอิ้น กีกับนี่มัน
บ้านยังก่อน
หอย
หนองเหล่า
บ้านหนองเหล่า เมืองท่าแตง แขวงเซกอง
แม่น
สปป.ลาวใต้ ตลาดอะเจาะ ตลาดยังงามอยู่เด้อครับ แต่ว่าแม่ค้าหันบ่เห็น น้อย
แล้วครับไปลุกบะ
ไปขาหมดไปลกมัน
อันนี้ขาประจำมาประจำทุกมื้อ มานั่งอยู่นี่เฮาได้มือหนึ่งกำไรจักพัน
โอ้ย
10 ล้าน
บ่อยากเว้าเลย
10 ล้าน มันคือหัวแห้งแท้
บ่ได้นะ
ได้บ่จัก 300,000นี่กำไร
บ่บ่บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดดอก
200,000นี่บ่
200,000ก็จักฮอดจักบ่
แท้วะ
บางเทื่อได้
บ่ฮอดสองบ่
บ่บ่บ่
200,000ยังสิได้ประมาณ300นะครับบ่ฮอดบ่สอง ได้จักแสนไปปลายๆนี่บ่
จำนั้นแหละ
ประมาณ 200กว่าๆกำลีกำไร ถ้าขายบ่เบิดเด้แม่
ขายบ่เบิดคือจังซี่แต่บางเทื่อมันบ่เบิด
บ่เบิด เฮาเฮ็ดนาเศร้าอยู่บ่ขายบ่เบิด
น่าเศร้า เศร้าเติบเลย
เศร้าเติบ
บ่ได้เงิน
ขาย
ของเจ้าเบิดบ่นี่แม่หอยนี่
ให้ลูกให้ผัวอยู่เพื่อน
ถุงจักพันนี่
10,000
เบิด
ซอยเด้อซอยแม่เด้อ
เฮาลงทุนซื้อเพิ่นมาบ่ ส่วนหลาย
ก็ อันนี้แหละให้ลูกให้หลานไปเยื่องให้
ไปเยี่ยงน้ำหอง
ก็ให้เข้าละแม่น
ไปไต่ไปกาดไปเยี่ยงมา
ไต่กลางคืน
เราแม่เราก็เป็นคนมานั่งขาย ปันกำไรกัน ปันเงินกัน นักเรียน มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนใส่กระป๋อมมาขายให้เว้ย มีหยังมาขายให้ บ่มีหยังบ่ หนูกระป๋อมงูมีหยังเอามาสิซื้อ
บ่ได้ชา
บ่มีหยังมีแต่หำน้อย
มีแต่หำน้อย
หำน้อยบ่ซื้อเด้อเฮาก็มีคือกันหำน้อย เผือกบ่แม่
เผือกเผือก
เผือกขายเป็นกอง เพิ่นเป็นคนมานั่งก็มีคนหามาแล้วก็มาฝาก มาเก็บค่าคุ้มครองบ่ หลานบ่
ล้าน
หลานแม่เพิ่น ชินเจ้า คนจีน คนเวียด
คนเวียด
โอ้คนเวียดนามเพิ่น
คนเวียดคนจีลา
มาอยู่ลาว โดนละบ่
ฮะ
เว้าลาวได้บ่
ได้น้อย
Can speak ลาว Can speak ลาว
ๆภาษาลาวได้น้อย
ภาษาลาวน้อยๆคนเวียดนะครับ สุดท้ายครับ สู่ชีวิต
ถือปืนแล้วพอเขาไปมาเก็บข้าวก็
แม่ค้าหน่อย ขายบักซาลี่ปีก ฮ้อนๆเตาฮ้อนๆเฮาขายฝักจักพัน 5,000บริการปิ้งให้พร้อม มันไหม้แล้วนั่นบ่พริกบ่ล่ะ ไหม้แล้วเนาะนั่น ฝักละ5,000ครับ เฮาซื้อเพิ่นมาวะสาลี่ หรือปลูกเอง ปลูกเองแน่ซื้อมานำ ทั้งซื้อทั้งปลูกเผือก อันนี้เฮาบ่จี้ให้นำบ่ บ่ปิ้งให้นำบ่ จะมาขายตลอดบ่ บางเทื่อก็บ่เห็นเพิ่นเลยครับ กินแล้วทั้งพุ่น
ผู้จักกัน
เครื่องขายของขายก็ประมาณนี้แหละครับ กล้วยก็ยกหวี ยกเครือ ผัก ข้าว น้ำผึ้งมี แบบบ่ทันได้บีบ ขายเป็นโล มีฮอดแม่มันมึงมางมึงมางอยู่ แล้วก็ลูกมัน แม่มันบ่มีวะ เผิ้งหรือมิ่ม เผิ้ง เผิ้งบ่ ขายโลจักพัน
ตัวไหน น้ำ
น้ำ
น้ำโลละแสน
น้ำมันโลละแสน แสนหนึ่งก็ 153 บาทครับ โลละแสนน้ำมัน โอ้ย บักหนัก มัน 5 โลพุ่นบ่ ประมาณ 5 โลพุ่นนะครับ หนักเติบ ลูกมัน แล้วก็แบบเป็นขวดก็มี กล้วยสุก หอย อันนี้บักหยังบัดนี้
บักขี้กา
บักขี้กา หรือว่าบักน็อตนั่นบ่
บักน็อตนั่นแหละ
บักกระทกโลกบ้านเฮา
บักกระทกโลก
น้ำผึ้งยังบ่เบิดอยู่บ้าน กินทันหมดอยู่ ซื้อไปหลายเติบ มาดูเด้ มาแม่เฒ่าซื้อซอย ซื้อซอย ใส่ถุง ใส่ถุงยาง ผู้เฒ่าแฮงหน่อย ซื้อซอยลาวจักหน่อย พอได้ก็มีกำลังใจ
เอาจักจุก
อายุ
สองบ่สามเหรอ
เอาสองจุกพอ สองจุกเด้อแม่เด้อ ผู้ละหน่อยๆ ไป ซื้อซอย 20 พันเนาะแม่เนาะ
ขอบใจเด้อ
โดย ผักยังบ่ฮู้ มันชื่อว่าผักอีหยังเกาะ
ฮะ
ชื่อว่าผัก
ผักอีคู
ผักอีคู
เออ
มันเป็นตัวแม่สมบอกคือว่าอีคู ตัวผู้บ่มีบ่
บ่มี
ไอ้หยังซั่นพุ่น เลือกถิ่มบ่ หรือบ่ทันได้เลือกเอา
บ่แม่น ข้อยหันบ่สาวหั่น
บ่ทันได้ซาวเอา
เออ
โอ้ ผักอีคู
เออ
เอา นี่เด้อ
เออ ขอบใจเด้อลูกเด้อ
เด้อ 20 พันอยู่บ่ล่ะ นับก่อนเด้อล่ะน่ะ
เออ เนี่ย
พออยู่บ่
พอแหละ
เออ ให้กำลังใจเด้อ
เออ ขอบใจเด้อ
จะเคยได้กินบ่ได้กินดอก ซื้อซอยเพิ่นนี่ ซื้อเอาใจผู้เฒ่านี่
เออ
ผู้เฒ่าแฮงน้อย ซื้อซอยจักหน่อย พอได้มีแฮง
ขอบใจเด้อ
โดย บ่ได้มีแนวซื้อติดไม้ติดมือจักหน่อย เอ้า
ซอยแน่ ซอย
ข้าวโพดนี่จักหน่อยมะ สองอัน แห่นนำทางนี่นะ
แห่น แห่น ซอยแม่เฒ่า
ดูหาคือกัน บ่หาก็บ่ได้
บ่หาก็บ่ได้กินได้ลูกเอ้ย
เอามาซอย บ่กินก็สิซื้อไปแจกนำทาง ให้กำลังใจ คนสู้ชีวิต แต่จะคนลูก ลูกผู้หนึ่งครับ ฮ้อนๆ เลยเนาะ ไป ใจเด้อ ค้าหมานขายหมาน